วิธีแก้ปวดคอใน 5 นาทีนะครับ การที่เราไปยกของหนักหรือไปลากของที่มีน้ำหนักมากๆ หรือว่าไปขุดดิน โดยเฉพาะคนที่ทำงานในสวนในไร่นะครับ ไปขุดดินไปตัดต้นไม้ หลังจากตัดไปหลายๆต้นจะรู้สึกเมื่อยตรงบริเวณคอได้นะครับ ส่วนหนึ่งอาจจะมีการเคลื่อนของกระดูกคอนะครับ และวิธีง่ายๆที่เราจะใช้แล้วก็เป็นวิธีที่ดีมาก แล้วก็มีประสิทธิภาพมาก มีประสิทธิภาพมีประสิทธิผลมากก็คือการฝึกชี่กง ภายใน 5 นาทีคุณจะรู้สึก ผ่อนคลาย รู้สึก ปวดน้อยลง รู้สึกสบายขึ้นนะครับ วิธีการฝึกชี่กงนี้ก็คือการที่เรายืนนิ่งๆนะมีท่า ของการฝึกชี่กงนิ่งๆ แล้วก็ย่อเข่าเล็กน้อย แล้วก็หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆนะครับ หลังจากนั้น ทำต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งประมาณ 5 นาทีนะครับ คุณก็จะรู้สึกดีขึ้น ถ้าเราเป็นใหม่ๆนะสามารถหายได้ภายใน 1 วันนะครับ คือหลังจากเราทำ5นาทีแล้วเนี่ย มันก็จะค่อยๆดีขึ้นอาการปวดค่อยๆลดลง อาการเมื่อยค่อยๆลดลงนะครับ แต่ถ้าเป็นมากกว่านั้นก็อาจจะทำ เป็นเช้า 5 นาที เย็น 5 นาทีสัก วัน 2 วันเนี่ย อาการปวดก็จะเริ่มลดลงแล้วก็หายไปได้ในที่สุดนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับ แล้วก็ตอนท้ายวิดีโอเนี่ยผมจะวางลิงก์เกี่ยวกับการฝึกชี่กงเอาไว้ สามารถนำไปดูแล้วก็ทำตามได้ ผมจะวางไว้ที่ end screen นะท้ายวิดีโอแล้วก็ ใต้ลิงก์ใต้ คลิปนี้ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ